ครับ ต่อไปเราก็จะเป็นการจุดเตาเผาถ่านนะครับ ก็จะจุด โดยบางคนก็จุดจากข้างล่างก็ได้ บางคนก็ใช้ถ่านไฟจุดแล้วก็เทลงก็ได้ ส่วนผมก็จะจุดแบบมันจุดแบบดั้งเดิมครับคือจุดอ่าจากด้านข้างนะครับ อ่าจากนิดหนึ่งครับอ่าเอามาส่องดูเลยครับ โอเคครับ โอเค จุดอย่างนี้ครับอ่าถอยหลังเลยครับ ถอยหลังเลย อันตรายนะครับ โอเคครับ ถอยไปนิดนึงครับ ไฟจะเยอะนี้ อ่าเราก็ใช้ฟางปล่อยให้ ครับก็จะลักษณะนี้ครับจุดง่ายนะครับ กดไฟก็จะโหมของเขาเองนะครับ ปักเลย เราเราใช้กิ่งไม้เล็กนะครับ ในการเป็นตัวเชื้อเพลิงด้านในนะครับ จุดตรงนี้เพื่อให้เขา ระบบ ระบบเตาอบนี้ครับเขาจะใช้ความร้อนนะครับ ความร้อนโดยโดย ลมจะเข้าด้านนี้นะครับ เข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็ไปออกอยู่ด้านบนคือการไหลผ่านด้วยความร้อนนะครับ มันร้อนก็ผ่านไปอบตัวสุดท้ายนะครับนี่คือระบบอบใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับ ใช้ความร้อนนะครับ นะครับ เราก็ปล่อยอย่างนี้เขาสักพักหนึ่งครับ ประมาณ เราดูว่าท่อนไฟเล็กของเราเนี่ย ทำความร้อนได้หรือยังนะครับ แล้วเราก็จะค่อย เรียงเหล็กไว้ตรงนี้แล้วก็เอาสังกะสีมาปิดไว้เพื่อให้เขา อ่า ต้องให้ไฟเขาลามไปนี่จนหมดก่อนนะครับ ให้เขา อ่าไหม้ ไหม้ขอบขอบกาบเลยอย่าให้ไหม้มากนะครับ เพราะว่า อ่าเตาอบนี้ อ่า ควันขึ้นแรงนี้ครับอ่า ลมจะเข้าด้านนี้นะครับเขาถึงถอดขึ้นได้ วันนี้ค่อนข้างจะลมแรงมาก ปล่อยให้เขา ใช้ความร้อนพักหนึ่งนะครับ อ่าโดยธรรมชาติของเตาอบนี้มันจะดีตรงที่มันจะไม่ค่อย อ่า ทำให้ไหม้ไม้ที่เราเผาไหม้นี่ อ่าสูญเสียเยอะนะครับ มันจะสูญเสียน้อยที่สุดนะครับ อ่าเขาจะเป็นแท่งของเขาเลย เวลาเวลาเราเก็บผลผลิตนะครับนี่ครับความเย็น ตรงนี้เย็นมากนะครับทางนี้ลมก็จะผ่านไปตรงนี้ ครับเรามองจะเห็นไฟ ก็มันจะเริ่มเผาจากด้านนะ อ่าลมเข้าด้านนี้นะครับเป็นทำให้ไฟ เกิด <laughs> เลยนะครับ ลูกวัวนะครับ อันนี้ลูกวัวที่เราเลี้ยงนะครับ อ่า เป็นวัวของเราเองนะครับ น้องถุงเงินครับ มาเผาถ่านช่วยคุณพ่อ ครับ แย่งซีนิดหนึ่ง <laughs> ไป <laughs> ครับ ไปครับต้องให้ถอย ครับ เราให้ไม้มันหกให้ลมสักพักหนึ่งครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ อ่า เราก็ดูว่ามันไปถึงโน้นหรือยัง อันนี้ครับควันไฟเริ่มแบบ โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องระวังด้วยทำงานกับไฟนะครับ ต้องระวัง นะครับ เราเราก็ได้ประมาณสามถุงทุกครั้งก็ใช้ได้เป็นสองเดือนกว่าๆนะครับ เราก็ประหยัด อ่า เชื้อเพลิงนะครับ โดยใช้เศษไม้ที่เหลือนะครับ จากที่เราตัดกิ่งไม้ตัดอะไรนะครับ มาเผา